สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนนะคะ มาชมบอนสีที่เราผ่าเอาไว้นะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นบอนสีพรหมฤาษีค่ะ ซึ่งหน้าตานะคะ รูปร่างหน้าตาสีนะคะ จะคล้ายๆกับบอนสีมัคควานนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะมีลมค่อนข้างแรงหน่อยนะคะ ลมออกอากาศเย็นมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วค่ะ เราก็เลยนำต้นบอนสีต้นนี้นะคะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จากที่เราผ่าเอาไว้นะคะ ได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ ก็โตใบใหญ่สมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูลักษณะสีนะคะ ก็จะคล้ายๆกับมัคควานเลย ส่วนก้านเขานะคะ จะเป็นสีออกแดงเลยค่ะ แต่ต้นที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้นะคะ ก้านก็ยังไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นแม่นะคะ ก้านจะออกแดงสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ยังสีไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นบอนสีมัคควานนะคะ ก้านของเขาจะออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอมดำนะคะ จะไม่แดงค่ะ ลมก็แรงแรงนะคะ วันนี้อ๋อแล้วจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากที่เราสังเกตมานะคะ อ่า ต้นแม่เขาก็เป็นนะคะ พอลูกผ่าออกมาก็เป็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใต้ใบนะคะ อาจจะเป็นการแผงของเขาก็ได้ค่ะ แต่ว่าข้อมูลที่แท้จริงเราจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะคะ ใบนี้ยังไม่ค่อยมีนะคะ ต้นนี้จะมีเพียงใบเดียวนะคะ ที่เห็นนะคะ จะมีหูใต้ใบค่ะเพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าจะมีหูใต้ใบอยู่หนึ่งใบนะคะ แต่ว่าต้นอื่นนะคะ ที่เราไม่ได้หยิบมาให้ดู จะมีหูเยอะมากเลยนะคะ ก็หลายๆใบนะคะ ต้นนี้ก็จะมีเพียงใบเดียวนะคะ ที่พบเจอหูใต้ใบนะคะ ก็ที่เรานำมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าตัวนี้ใบสีสดใหญ่สมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นบอนสีพรหมฤาษีนะคะ ที่หน้าตาคล้ายๆกับบอนสีมัคควานเลยนะคะ มีความเป็นแบบว่าสีสดสวยสะดุดตามากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือบอนสีที่เราได้ทำการผ่า อ่าแล้วก็ปลูกเอาไว้นะคะ ก็เป็นบอนสะสมของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นแม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของต้นบอนอ่าบอนสีพรหมฤาษีนะคะ ซึ่งเราใส่ถุงเอาไว้นะคะ ใส่ได้มาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าให้นางไปโตในถุงตอนที่เราผ่าหัวเขานะคะ ก็มีหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็เลยทำการอบเขาไว้ในถุงก่อนค่ะ ดูนะคะ ลักษณะใบใหญ่มากนะคะ ตัวนี้จะใหญ่ใหญ่กว่าต้นลูกที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ผ่าต้นแม่ไปนะคะ ก็ยังเหลือหัวหรือว่าส่วนจอมนะคะ ก็มีความใหญ่สมบูรณ์มากต้นนี้ผ่าได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าที่เรานำมาเก็บไว้ในถุงในถุงอบแบบนี้นะคะ ก็คือให้นางมีความเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็จะมีต้นน้อยๆนะคะ หรือเขี้ยวน้อยๆที่ติดอ่ามากับจอมนะคะ เริ่มทยอยออกข้างๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เราก็ยังไม่เอาออกมาจากถุงนะคะ เราก็จะให้เขาไปเติบโตอยู่ในถุงไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเกิดการชะงักได้ เราก็เลยไม่นำออกมาจากถุงค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาบอนสีสวยๆนะคะ หน้าตาคล้ายๆกับบอนสีมัคควานะคะ มาให้เพื่อนๆที่ชมกันนะคะ วันนี้ก็ลมค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ เช้ามืดนี่อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ พอสายๆลมก็ออกก็ค่อนข้างแรงเลยนะคะ เดี๋ยวหมดลมชุดนี้นะคะ หรือว่าอากาศเริ่มกลับมาเป็นปกติเราก็จะต้องนำบอนสีได้หลายตัวนะคะ ออกมาจากตู้ออกมาจากถุงนะคะ ก็มาตั้งโชว์ได้เลยค่ะ เราจะเน้นเลี้ยงนอกตู้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ